สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ Treasure Cruise ทุกๆคนครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับ ในวันนี้ครับเราอยู่กับการรีวิว X Drake ธงแดงนั่นเองนะครับผม โอ้โห เอาเลยครับสำหรับไดโนเสาร์จากยุคดึกดำบรรพ์ที่ข้ามผ่านมาอยู่ในยุคปัจจุบันได้ด้วยผลปีศาจตัวนี้ครับ จะแข็งแกร่งขนาดไหน เราจะไปรีวิวกันในแหลมแฝดครับคุณผู้ชม ไปสู้กับลาบูนดีกว่านะครับ เห็นว่าลาบูนโจมตีรุนแรงนั่นเองนะมาดูกันว่าใครตั้งเจ้า X Drake เป็นกัปตันกันบ้างนะครับ เลื่อนหากันเลื่อนหากัน โอ้โห เจอแล้วนะครับผมขอบคุณกลุ่มฟันด้วยนะครับ จัดไปนะครับกับ X Drake Level Max เลยนะครับผม ซึ่งความสามารถกัปตันของไดโนเสาร์ตัวนี้ครับ จะเพิ่มพลังโจมตีตัวละครสายบุญเป็น สาม เท่า เมื่อ เอช พี ของเขาต่ำครับ เอช พี ของทีมเรานั่นเอง ของทีมเราต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่เราจะเริ่มโจมตีนะ อ่า นี่แหละครับ จุดสำคัญของ การ เบิกพลัง <laughs> ต้องมี เอช พี ต่ำคล้ายๆกับหนวดขาวครับ แต่ว่าเพิ่มพลังโจมตีแค่สายบุญนะ เรียกว่าจำกัดมากๆเลยนะครับ ของหนวดขาวเนี่ย เพิ่มทุกตัวละครเลยจะสายอะไรก็ได้จัดไปแข็งแกร่งกว่าอยู่แล้วนะครับผม อ่ะสำหรับเจ้า X Drake นี่ยังไงยังไงค่าพลังเป็นยังไงครับ ขอดูสักนิดหนึ่งนะครับผมนี่ครับที่ Level Max ครับ พลังโจมตีอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด หน่วย เอช พี ปาไป สามพันห้าร้อยแปดสิบ หน่วยเลยนะครับผม ถือว่าถือว่า เอช พี เยอะเป็นสายบุญที่ เอช พี เยอะมากนะครับ เอาเลยครับ เป็นกลุ่มต่อสู้ด้วยนะอ่ะ เป็นข้อมูลให้ผู้ชมรับชมกันแล้วกันนะครับ เราจะไปลุยกันในแหลมแฝดนั่นเอง เจอกับลาบูนครับ มาครับมาครับ ผมจะแสดงความสามารถกัปตันแล้วก็ท่าไม้ตาย <laughs> ท่าไม้ตายแฝงร่างเป็นไดโนเสาร์ให้คุณผู้ชมดู มาเลย เอาเลยครับ เจอกับ โจรโจรโจรหมัดตัวนี้ครับ เทิร์นน้อยครับ ยิงก่อนเลย อือหือเล่นยากนิดนึงนะ บอกเลยว่าทีมนี้เล่นยากนะครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไร <laughs> เนี่ยเลย เนี่ยครับ แรกๆไม่มีความสามารถกัปตัน <laughs> โอ้โห กว่าจะกว่าจะเลี้ยง เอช พี ไปนะครับผม เรียกว่าต้องโดนโจมตี โจมตีแล้วโจมตีอีกนะครับ อ่ะเหลือหนึ่งคนแบบนี้ครับ เราเริ่มชาร์จท่าไม้ตายกันเลยไหม แน่นอนครับ มาเลยครับ โดนอัดกันมาครับ อืมเจ็ดร้อยเองนะครับผม นิดหน่อย โอเคครับ จัดไป นั่นแหละ ชาร์จท่าไม้ตาย เนื่องจากว่า X Drake เนี่ย ชาร์จท่าไม้ตายนานมากๆนะครับ คู่มือท่าไม้ตายยังไม่มานะฮะ ยี่สิบแปด turn เลยทีเดียว เอาละครับผม นี่แน่กัดกัดม้าน้ำเหรอฟาดเข้าไป โดนโจมตีมา ไม่หวั่นอยู่แล้วนะฮะ แบบนี้เลย ยิงยิง ซูรุมาครับ เรียกว่าตัวละครของผมเนี่ยเอามาฮิวโดยเฉพาะนะครับผม นี่กัดไป เอาละครับผมอยู่ชาร์จท่าไม้ตายกันสักเล็กน้อยครับคุณผู้ชม นี่เจอเจอ เจอมิสฟรายเดย์กับมิสเตอร์มิสเตอร์เท่าไหร่ มิส เท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ <laughs> สิบสามอ่ะ นะมิสเตอร์ thirteen กับมิสฟรายเดย์นะครับ แมวกับแรงแมวกับแรง อืม อืมอืมตายยากตายยากจริงๆโอ้โหร่วงแล้วนะครับ เอาละครับ เอช พี ผมอาจจะลดเยอะเกินไป <laughs> เสียวๆนะฮะ แต่จริงๆได้ เอช พี ต่ำๆเลยก็ตีแรงไปเลยดีกว่า มา อ่ะแต่ว่าถ้าไม่ตายยังไม่เต็ม <laughs> ใจเย็น นี่ชาร์จกันเมามัน มาครับเจอใครครับ ไม่โดนรุมดีกว่าแบบเดี๋ยวเลือดเลือดต่ำเกินไปนะฮะ เอาละครับ ตีเบาๆตีเบาๆเห็นไหมครับพอสูญเสียความสามารถกัปตันไปเนื่องจากเงื่อนไขไม่ตรงเนี่ยพลังของทีมเราง่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับสำคัญที่พลังของกัปตันเนี่ยแหละครับคุณผู้ชมนะครับผมเวลาเล่นต้องคำนึงถึงความสามารถกัปตันดีๆนะครับในการเลือกจัดทีมโจรสลัดให้สามารถลุยกับบอสโหดๆได้ต้องมีกัปตันที่แข็งแกร่งเลย เอาละครับชาร์จกับสองคนนี้ดีกว่านะฮะรู้สึกว่า รู้สึกว่าเกราะหนากำลังดี มาเลยมาเลยตีกันมาตีกันมา มาครับโดนโจมตีทั้งคู่เลย จิ้ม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 พันสี่นะฮะโอ้โห turn หนึ่งชอบมากมาครับขออีกทีขออีกทีเจ็บๆอย่างนี้ชอบ อือหือ เอช พี ประมาณแล้วนะครับประมาณ สามพันหนึ่งร้อย นี่ต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยังอ่ามาดูกันว่าความสามารถกัปตันจะแสดงผลไหม เอ้า อุ้ยยังไม่แสดงเหรอ โอ้โห แปลกมากนะครับผมผมไปอ่านข้อมูลมาว่าสามสิบนะครับนี่เป็นการพิสูจน์เลยว่าสามสิบก็ยังนะ <laughs> เมื่อกี้เท่าไหร่ สามพันหนึ่ง ใช่ไหมมันต่ำกว่าสามสิบอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่า สามพันหนึ่ง คูณสามไปก็ เก้าพัน เก้าพันสามร้อย เองนี่ผม เอช พี เก้าพันหกร้อย แปลว่ามันต้องต่ำกว่านั้นอีกนะครับผมมาดูกันว่าความสามารถกัปตันแสดงผลหรือยังนะฮะ แสดงผลแล้ว แสดงผลแล้วนะครับผม เอาละครับ รอดตาย รอดตายนะครับผม ตรงนี้เลยแหมดูกันสดๆตรงนี้แหละครับผม อืมอย่าโดนโจมตีแล้วนะ โดนโจมตีไม่ได้แล้วนะครับผม โดนโจมตีอีกทีนี่มีหลับนะครับ เห็นไหมครับ นี่โดนโจมตีเก้าเท่าของกัปตันแล้วก็เพื่อนเข้าไป เจ็บไหมล่ะ เจ็บปะดี มาครับ นี่ยิง ยิง ยิง ฟาด นี่ครับ แรงมาก แรงไหม โอ้โห เหมือนทีมเทพขึ้นมาทันที ตอนแรกเราตีแทบตายไม่ตายนะครับ นี่เราทีมเทพขึ้นมาทันทีครับ ดูชอปเปอร์ของเรา โอ้โห กีบเท้ามรณะ ยิงปืนมิสไฟเดย์ โอ้โห ฟันขวาน ยิงปืนซูรุ โอ้โห กระเด็นเกลี้ยงครับ โอ้โห คราวนี้เจอกับของจริงแล้วครับ ลาบูนั่นเอง โอ้โห turn สี่เลยนะครับผม เรียกว่ามีเวลาโจมตีอย่างเมามันกับลาบูนะครับผม จะค่อยๆตีนะ นี่ไง ค่อยๆตี ค่อยๆตี นี่เจ็บไหมลาบูน ลาบูนโดนกัด โอ้โห ครึ่งหลอดแล้วเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห รู้สึกว่าความสามารถกัปตันนี่ร้ายกาจมากๆเลยนะครับ พอเวลาถึง เอช พี ถึงจุดที่ สามารถ ได้ damage จากกัปตันเนี่ย โอ้โห เปลี่ยนเกมไปเลยใช่ไหมครับคุณผู้ชม เป็นยังไงล่ะครับสำหรับ X Drake นั่นเองนะครับ จำไว้ว่ามันต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ที่ผมเกริ่นไปต้นคลิปนั่นคือผิดนะครับผม นี่เป็นการพิสูจน์เลย เอาเลยครับ ผมจะค่อยๆตีครับ เพราะว่าตอนนี้ลาบูนอาจจะโมโหได้ ถ้าเขาน้ำตาตกเนี่ย โอ้โห เขาโจมตี สามหมื่น เลยใช่ไหม เอาเฮ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ย น้ำตาตกแล้วครับ คุณผู้ชมเกิดอะไรขึ้นครับ นี่ผมจะโดนตี สามหมื่น งั้นเหรอ มาเลยดีกว่าครับ เดี๋ยวผมปั๊มเลือดสู้ครับ มาครับ ชอปเปอร์ไปครับ กัดไปครับ เอาละครับผม ตอนนี้ผม เอช พี สามพัน กว่าครับ เดี๋ยวผมจะรับ damage จากลาบูนดูแล้วกันนะครับ มา ผมมีท่าไม้ตายของ X Drake นั่นเอง มาเจอกัน ลาบูน มาครับ แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์กัดไปครับ อื้อหือ แปดพันสองร้อยเก้าสิบ เบาหยองนะครับผม และความสามารถของเจ้า X Drake เนี่ยไม่หมดเท่านี้ครับ เขาจะได้ความสามารถเมื่อ เอช พี ของเขาเกินครึ่งหนึ่งครับ เขาจะ อ่า ไม่สามารถถูกล้มทีมของเราได้นั่นเอง ทีมของเราจะไม่ถูกล้มเป็นเวลาหนึ่ง turn ครับ ความสามารถเดียวกับลาบูนนั่นเองนะครับผม อ่า แต่ตอนนี้ครับ เอช พี ของผมนั้นยัง ยังต่ำกว่านะครับผม ต่ำกว่าอะไรอะ ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมต้องเพิ่ม เอช พี ไปสักเล็กน้อยครับ Cleansing Wash มาครับผม นี่เลยนะครับ ตอนนี้ เอช พี เราสูงกว่าแล้วนะครับ สูงกว่าเกณฑ์ที่เขากำหนดครับ เพราะฉะนั้นครับเราจะโดนโจมตี สามหมื่น มาแล้วไม่ตายนั่นเอง ไม่เชื่อมาดูกันละกัน นี่กินเนื้อโชว์ เป็นยังไงล่ะ มาครับโดนท่าไม้ตายมงเรดไลน์ครับ มา เป็นยังไงล่ะ นี่เลยนะครับ ความสามารถของ X Drake นั่นเองในการ อ่า ยั้งไว้ครับ ยั้งไว้ครับ เมื่อเรา เอช พี เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจะไม่สามารถพ่ายแพ้ได้นั่นเองนะครับผม ความสามารถเดียวกับลาบูนเลยนะครับ แต่เป็นความสามารถท่าไม้ตายที่คงอยู่ไว้แค่ turn เดียวเท่านั้น <laughs> นะครับผม เอาเลยครับ พอจะ get ความสามารถท่าไม้ตายของ X Drake กันไหมนะครับ ก็โจมตีไปกากๆ กากๆเนาะ ยังไงก็แล้วแต่ครับ ผมว่า เอช พี ของผมมันน้อยไปนะครับ เจอ combo กินเนื้อ กินเนื้อหน่อย มาอยากกินเนื้อครับ ตอนนี้หิว <laughs> นี่ครับ โอ้โห combo เนื้อล้วนนะครับ วันนี้ครับ มาตีตีกันหน่อย มาครับ อือหือ เอช พี หกพัน ไปแล้วนะครับ ตอนนี้ครับ และเราก็จะมาดูท่าไม้ตายกันอีกรอบนึงไหม เออ มาเลยนะครับ เรียกว่าเราต้องอวดท่าไม้ตายให้ครบทั้งกัปตันและเพื่อนจัดไปนะครับ มา แปลงร่างเป็นไดโนเสาร์ กัด กัดปลาวาฬ อื้อหือ จะมาหม่งตู้นะครับผม นี่จะปิวแล้วนะครับผม เพราะฉะนั้นผมต้องตีเบาๆ ตีเบาๆนะครับ อ่ะ ตี ตีเบาๆกันหน่อยนะครับผม มาครับ อือหือ เรด เรดไลน์เหรอ นี่เจอไดโนเสาร์ เรดไลน์ยังพัง โอ้โห เป็นยังไง เรียบร้อยนะครับ เราต้านความสามารถของลาบูนได้อย่างสบายเลย เนื่องจากความสามารถของ X Drake นั่นเอง เป็นยังไงล่ะ มาครับ ถ้าเพื่อนๆ ยังใช้ไม่เป็น ผมว่าเพื่อนๆใช้กันเป็นแล้วนะครับผมจัดไปนะครับคุณผู้ชม อ่ะ ผมจะปิดด้วยท่าไม้ตายของ Miss Friday กับ มิสเตอร์ เทอร์ทีน ก็แล้วกันนะครับ นี่เลยผมฮามากเลย ผมเล่นครั้งแรกเมื่อกี้ แล้วมันฮามากเลย ผมอยากให้ดูด้วยกันนะครับผม นี่เลย Judgment Bomb อื้อหือ เนี่ยครับ เขาทำอะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> เนี่ยปล่อย ปล่อยของขวัญระเบิดใส่ <laughs> โคตรจะขำนะฮะ เอาเลยครับผม สำหรับการรีวิวเจ้านะ X Drake ธงแดงนั่นเองนะครับผม หวังว่าคุณผู้ชมจะเป็นประโยชน์นะครับ ใครที่ยิงได้ก็จัดการด้วยนะครับว่า เอ ช พี เนี่ยต้องต่ำมากๆเลยนะ ต่ำกว่า สามสิบ อีกนะครับผม สามสิบ เนี่ยยังไม่ได้ความสามารถกัปตันนะครับ ต้องคำนวณเลือดกันดีๆเลย ผมว่าอยู่ราวๆ ยี่สิบห้า นี่แหละนะ ผมก็เคยลองแล้วผมว่าจำได้ว่ามันต่ำกว่า สามสิบ นะ แต่ไปเปิดข้อมูลดู เอ้า สามสิบ ซะงั้น แต่นั่นแหละครับ นี่ครับสำหรับ LINE วันพีซ Treasure Cruise ครับ เป็นคนละเรื่องไปเลยนะครับผม โอเคครับ ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครสงสัยตัวละครไหนที่ผมมีแล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมนั่นเองนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ